สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ J-HERO Channel นะครับ วันนี้เราจะมา unbox สิ่งนี้กันนะครับ ก็คือ Iona ตัวละครจากอนิเมะเรื่อง Arpeggio of Blue Steel นะครับ จะเป็นยังไงไปชมกันเลยครับ
และนี่ก็คือฟิกเกอร์ Iona นะครับ จากอนิเมะเรื่อง Arpeggio of Blue Steel นะครับ เรียกได้ว่าผมตามหามาสักพักหนึ่งแล้ว และก็ได้มา unbox ให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับ ตัวกล่องก็จะเป็นสีฟ้านะครับ ให้อารมณ์เหมือนเป็นน้ำทะเล แล้วก็มีรูปของ Iona นะครับ อยู่หน้ากล่องนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้างในมันเป็นอย่างไรนะครับ ตัวกล่องก็ค่อนข้างใหญ่นะครับ แล้วก็รู้สึกว่าจะมีฐานมาให้ด้วยนะครับ ลักษณะฐานก็จะเป็นกลมๆนะครับ แล้วก็มีโลโก้ของอนิเมะนะครับ ตัวฟิกเกอร์ค่อนข้างสวยนะครับ แล้วก็โพสท่าได้ดี ผมค่อนข้างชอบนะครับ แต่ว่ามันไม่สามารถขยับได้นะครับ เนื่องจากมันเป็นฟิกเกอร์ที่เอาไว้ตั้งโชว์นะครับ แล้วเราก็เอามาต่อกับฐานนะครับ เพื่อตั้งสวยๆเลย ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ มันเป็นฟิกเกอร์แบบเอาไว้ตั้งโชว์นั่นเองนะครับ ก็ผมเป็นคนที่ปกติไม่ค่อยชอบตัวละครหลักนะครับ ถ้าเป็นอนิเมะหรือว่าตัวละครสาวน้อยเนี่ยจะชอบ ส่วนใหญ่จะชอบนางรองอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าเรื่องนี้เนี่ย ไอโอน่าเนี่ยค่อนข้างจะมีบทบาทแล้วก็ค่อนข้างมีเสน่ห์นะครับ ผมก็เลยค่อนข้างชอบตัวละครตัวนี้นะครับ และนี่ก็เป็น unbox เล็กๆ น้อยๆนะครับ จาก J-HERO Channel นะครับ ยังไงก็ติดตาม J-HERO Channel ได้ใหม่โอกาสหน้านะครับ วันนี้สวัสดีครับ